สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาทำมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะครับ กลางวันกลางวันนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ มะม่วงนะครับ นี่ครับน่าทานไหมครับ หน้าตานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลา น้ำเปล่านะครับ เอามาเคี่ยวรวมกันนะครับ แล้วก็กะปินะครับ ละเลงในหม้อนะครับ ละลายในหม้อนะครับ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ชิมรสชาติตามที่เราชอบนะครับ เคี่ยวให้น้ำมันหนืดๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอา เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กุ้งแห้งนะครับ มา มาตำหรือว่ามาปั่นให้มัน ละเอียดหน่อยๆครับ แล้วก็เอาใส่ลงไปเลยใน ในน้ำที่เราเราเคี่ยวเสร็จนะครับ พอน้ำมันเริ่มเย็นแล้วถึงจะเอา เอ่อกุ้งแห้งที่เราโขกหรือว่าปั่นเนี่ยลงไป คนในในเขาเรียกว่าในในน้ำเนี่ยครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการนะครับ จะออกหวานหน่อยครับ หวานเค็มนิดๆ แล้วส่วนความเผ็ดก็คือเราซอยพริกสวนแล้วครับ แล้วก็ หอมแดงใส่ลงไปนะครับ ทีหลังนะครับ นี่ครับหน้าตานะครับ ความเข้มข้นนะครับ เมื่อเอาลงจากหม้อมาใส่ในชามไว้นะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเราก็ เอาหอมแดงนี่ครับกับพริกซอยนะครับ ใส่โรยหน้าไปแล้วก็คน ครับน่าอร่อยนะครับเพื่อน ร้อนๆอย่างนี้มาทานเปรี้ยวๆกันแซ่บๆกันดีกว่าครับผม มะม่วงเพื่อนบ้านให้มานะครับ นี่ครับ ซอยหอมแดงใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกสวนนะครับ ที่เราหั่นไว้ ความเผ็ดก็ตามชอบนะครับ ใส่เยอะใส่มากนะครับ แล้วโรยด้วยกุ้งแห้งนะครับ ลงไปเลยครับ มะม่วงเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ เพื่อนบ้านให้มาเมื่อวานนะครับ สามลูก อืมครับ ความเผ็ดความแซ่บนะครับ อีหลีครับเพื่อนๆครับ นี่ครับโรยกุ้งแห้งลงไปเลย ในน้ำก็มีกุ้งกุ้งอยู่แล้วนะครับ กุ้งที่เราปั่นไว้เพิ่มความเข้มข้น อันนี้ก็เติมเป็นตัวไปอีก เรียกว่าโอ้ยแซ่บต่อคำต่อคำเลยครับ นะครับ เปรี้ยวปากไหมครับเพื่อนๆครับ เห็นแล้วเปรี้ยวปากใช่ไหมครับ ลองทำทานดูได้เลยเลยครับผม นี่ครับ กว่าจะได้เป็นน้ำนี่ก็ต้องเอาไปเคี่ยวก่อนนะครับ มาอร่อยกันนะครับ มาแซ่บกันนะครับ อืม เผ็ดครับแต่ละคำ ยั่วน้ำลายครับ ยั่วน้ำลาย นะครับ ย้อนมาให้ดูอีกทีนึง <laughs> การโรย การโรยพริก หน้าน้ำมันนะครับ หน้าน้ำจิ้มมัน เดี๋ยวก็เอา เอาเรียกว่ามะม่วงครับ ชิ้น หยิบชิ้นต่อชิ้นนะครับ คนไปเลยครับ คนไปในถ้วยเลยครับ แล้วก็ เอา ใส่ปากกินได้เลยครับ รับรองแซ่บแซ่บนี่ครับ น่ากินน่าทานไหมครับ เพื่อนครับผม ครับ นี่ครับมะม่วงครับ ปอก เรียบร้อย นี่ครับ <laughs> ข้นไหมครับ น้ำมันข้นนะครับ ครับหยิบกุ้งมานะครับ อ่า แล้วก็ตักใส่ปากเลยครับ หยิบใส่ปากได้เลยเลยครับผม <laughs> ขอบคุณเลยครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ต้อมชาแนลนะครับ ชวนแซบนะครับ ชวนหิวนะครับ มื้อเที่ยงเที่ยงนี้ครับ ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ มะม่วงหายากหาง่ายนะครับ ช่วงนี้ครับ
เลือกให้เลย
ครับ ต้อมชาแนลห้าสามนะครับ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ